สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งและเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีเช้าวันศุกร์สดใสนะคะทุกคนค่ะ อ่าวันนี้เราก็พาเจ้าแมวยักษ์ ทักทาย กันแต่เช้าเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊พึ่งกับหัวหน้าจร๊ยและน้องตาตาอยู่ที่อาณาจักร ไร่กิ่งทองค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ หัวอัปเดตอาการเจ็บขาของหัวหน้าเนาะก็ค่อยดีขึ้นตามลำดับค่ะ เนาะก็ ก็ถือว่า <laughs> สบายใจไปได้นิดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะหัวหน้าก็จะมากระฟัดกระเฟียดได้ ได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนาะก็ประมาณสักอ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ปะสำหรับที่เจ็บขาเนาะมันก็ยังมีเสียวๆอยากฝ่าเท้าอยู่อะจ้ะ อ๋อ วันนี้หัวหน้าได้รับมอบหมาย ให้มาขุด ขุด ขุดที่ใส่ถังแซกหรือเปล่านะเนี่ยเพราะว่าเขาจะทำ ทำป้อมยามตรงนี้แล้วเขาก็จะใส่ถังแซก ตรงนี้ความน่าจะเป็นนะทุกคนจ๋า อ่า
คุณเปลี่ยนยางมาเลยเด้อมันสามศอก คุณเปลี่ยนยางมาหนีเลยมันสามศอก
โอ้ยดูทุเรียนทุกคนค่ะดูว่าเขาปลูกทุเรียนในงามจนนะดูว่ามันขึ้นน่ะมันต่อยอดขึ้นอีกแล้วนะทุกคนค่ะนี่บรรยากาศโดยรอบจ้ะโดยรอบที่ทำงานของ ของเราดูสิดูสิดูสิทุกคนดูสิ สดชื่นไหมล่ะสดชื่นไหมล่ะเนี่ยโอ้ย ทุกคนเอ้ยมันอยู่ไกลเส้นทางมันไม่ค่อยได้ยินเสียงถนนมันอยู่กับป่ากับเขาและอยู่กับเราด้วยนะจ๊ะ <laughs> ว่าไปเนาะทุกคนเนาะโอ้ยขำขันอยู่กับป่าอยู่กับเขาและอยู่กับเราด้วยนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยอย่าเซลข่อยหนักไรเด้อข่อยก็ว่าไปละละนะ ตาตา เฮาบ่ไปไกลเขาดอกเนาะทุกคนเนาะมันคือสิเกะกะเขาเนาะ เขายืนเบิ่งห่างๆแบบห่วงๆกับพ่อเนาะทุกคนเนาะ เอิ้น จวดแล้วจ้า ขุดออกมาจ้าจวดเบาๆก่อนเนาะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่มาเก็บงาน ให้เสร็จนะทุกคน ที่ไร่กิ่งทองเนอะเพราะว่า งานสัญญางานหลวงที่ เอ่อเราไปเซ็นสัญญาไว้เนาะ อยากจะทำแล้วอย่างนี้นะ ก็เลยว่าขออนุญาตทำให้ ทำตรงนี้ก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดู ขอขอแอมแปะใกล้ๆสักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ เสร็จแล้วเหรอ ไปแล้วค่ะ หัวหน้าไปละ ไปแล้ว มาทุกคน หัวหน้าไปทางโน้นมาเจ๊พึ่งนี่พาเดินมาทางนี้ ทุกคน อันนี้ ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะมาอ่านอันนี้ให้ฟัง โครงการปลูกกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ระบบโรงเรือนกรีนเฮาส์ภายใต้โครงการผลิตและจำหน่ายกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์โดยโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรร่วมกับวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานไร่กิ่งทองจ้าทุกคน เนี่ยเนี่ย เนี่ยโรงใหญ่ๆเนี่ยทุกคนเนี่ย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 โรงอย่างใหญ่เลยนี่แต่ยังไม่ได้เปิดนะคะยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ทำคือตอนนี้อยู่ในเอ่ ช่วงกำลังก่อสร้างอ่ะเนาะกำลังก่อสร้างก็นี่แหละค่ะที่เจ๊พึ่งและ ทีมงานที่ว่ามาไร่กิ่งทองมาเทไร่กิ่งทองนะเนาะก็คือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของการ อ่าการทำงานของเราเนาะทุกคนเนาะ อ่ะหัวหน้ากำกำลังจะมาแล้วไปเดี๋ยวเพิ่งจะพาไปดูด้านหลังเนาะทุกคนเนาะ ไปดูด้านหลัง นี่น่ะ อันนี้ให้เห็นก่อนนะ เอฟ ซี เนี่ยเราเป็นเอ่อ YouTube เจ้าแรกก็ได้ว่าได้เนาะที่ที่ได้เห็นก็คือเอ่อเพราะว่าเขายังไม่ได้ปลูกเนาะก็คือได้ดูโรงเรือนเนาะได้ดูโรงเรือนได้ดูสถานที่เก็บ อ่านี่นะที่เขาทำเกี่ยวกับเอ่อการก่อสร้างสำหรับโรงเรือนอะไรอย่างนี้นะก็คือเราดูได้แต่ถ้าเขาเปิดแล้วเราก็เข้ามาไม่ได้หรอกทุกคนก็เนาะพามาชมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมสามโดมใหญ่ๆนั่นน่ะสามโดมแล้วก็อันนี้หนึ่งโดมเล็กข้างเนี่ย นะ เพราะว่าเขาก็มีรั้วรอบขอบชิดค่ะทุกคนเนี่ยรอบอ้อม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 ไปนี่แหละ ส่วนโรงเรือนตัวนี้ที่ที่มันขาดไปนั่นน่ะแต่ก่อนเจ๊ปลูกผักปลูกดอกไม้ นี่แต่ตอนนี้ไม่รู้เจ๊ทำอะไรนะไม่รู้เจ้าของท่านทำอะไรเนาะเอาเป็นว่า ก็พามาชมเนาะ พามาชม สถานที่ ที่อนาคตใน อ่า ในเร็วๆเนี้ย โอ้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 สายโหดจ้าสายโหดจ้า โอ้ยเนาะเดินนี่เนาะ ไม่ใช่ดอกขาแต่ของเดินไม่ได้เร็วปั่นแมคโครไงทุกคนก็เลยไอไอไอเอาแมคโครนี่แหละมันจวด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 ไปเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ อำเภอบ้านกรวดเราก็จะเป็น หนึ่งในสถานที่เพาะปลูกกัญชาเพื่อ อ่าสาธารณะ เกี่ยวกับอะไรนะรักษาที่เมื่อกี้ที่โครงการเมื่อกี้ที่อ่านให้ฟังเด้อลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วเอาเป็นว่าเนาะก็ภูมิใจที่อย่างน้อยก็ได้มีเพื่อเราได้ช่วยสำหรับผู้ป่วยทุกคนทุกท่านเนาะค่ะเนาะ อ่าไปแล้วหัวหน้าไปแล้วจะทนจวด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 จูรุดจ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 ุด เอ้ย หัวหน้าข้าพเจ้านี่ สุดจัดจริงๆนะ อันนี้ก็จะมาทอย เมื่อกี้ขุดทางแซกขุดหลุม จ้าโกยเข้าไปข้างในแหละอ่ะ นี่อันนี้ดินที่เจ๊เพิ่งเอามาเทสต็อกไว้ให้อะ อยู่นู่นแหละอ๋อหัวหน้าจะกินข้าวแล้วอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งให้หัวหน้ากินข้าวก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจ๊พึ่ง เอ่อจะ มาถ่ายคลิปให้ชมในคลิปถัดไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเด้อเพราะว่าหัวหน้าจะได้กินยาจะเพิ่งเพิ่งตามมาเพราะว่าไปดูหน้างานอยู่ ไปดูหน้างานอยู่ สายโทหกเหนือ ที่ขุดจ้ะก็เลยอาจจะมาช้าหัวหน้าเลยกินข้าวช้าไปหน่อยโอเคค่ะเป็นว่าจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกความ รู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะ เดี๋ยว ค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย